เสวีและน้องมิวนิษฐาจิระยั่งยืนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณเต๋อครับอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ลุยกันมาตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ครับ อ่ะมาคุยกันหน่อยดีกว่าพี่โต้งครับหลังจากที่โปสเตอร์แล้วก็ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกปล่อยไปแล้ว
ครับ
feedback ที่มาถึงตัวพี่โต้งเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าถึงผมใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถึงผมนี่ดีหมดแน่นอนอยู่แล้วครับ
ดีหมดแน่นอนนะครับ
พวกไม่ดีเขาก็ไม่บอกผม
เดี๋ยวเนาะอ๋อ
ไม่ฮะดีดีดี
ดีใช่ไหมฮะ
ทุกคนก็จะบอกว่าเออมันเป็น หนังรักแบบยังไงซึ้งเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบกระหายใคร่รู้หลายอย่าง
ครับผม เขาก็อยากจะรู้ว่าจริงๆมันมันจะมีหักมุมมีอะไรไหมแต่พี่โต้งยังไม่ได้บอกใครใช่ไหมครับ
ห้ามห้ามบอกต้องไปดูเองครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปชมพร้อมกันนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับน้องมิวล่ะครับจากแฟนๆคลับของเราหรือว่าเพื่อนๆในวงการเนี่ยเขาเห็นตัวอย่างแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
คนแบบบางทีคนที่แบบว่ามิวไม่ได้เจอเลยหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้เจอใครก็บอกว่าเฮ้ยรอดูแฟนเดย์รอดูแฟนเดย์ค่ะ
ครับ กระแสดีมาก
แต่คนจะชอบหลอกถามเขาว่าตอนจบเป็นยังไง
เอาเอามาถามแล้วเหรอฮะ
ใช่ ใช่คนชอบหลอกถามค่ะแต่ว่าเราไม่บอกเราบอกให้เขามาดูเอง
เยี่ยมมากครับน้องมิวครับต้องไปชมกันเองนะครับผมส่วนคุณเต๋อครับในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
คุณเต๋อบอกมาแล้วว่าต้องปรับลุคเปลี่ยนแบบเป็น character ที่เล่นยากมาก
ครับ
ในบทในเรื่องนี้คือเด่นชัยคุณคิดว่าคนดูแล้วเขาจะรู้สึกไงกับตัวเด่นชัยครับคุณเต๋อ
คือถ้ามองข้ามรูปลักษณ์ที่
ครับ
ที่อ้วนที่แบบว่าผมหยิกใส่แว่นนะอะไร
ครับ คือดูไม่ได้สภาพในเรื่องเด่นชัยนะฮะ
อ่าครับผมที่ที่สสภาพอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าเข้าไปดูเนี่ยจะอินไปกับตัวละครและจะเอาใจช่วยเด่นชัยแน่นอนครับ
ครับ อ่าเพราะเด่นชัยดูเป็นคนธรรมดาที่น่าเอาใจช่วย
ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วเรื่องในเรื่องนี้เป็นไงคุณเล่นยากขนาดไหนเพราะต้องปรับลุคขนาดนี้
ยากครับผมเพิ่งเข้าใจคำว่าสูงสุดคืนสู่สามัญเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคือยังไงคุณเต๋อ
คือผมเคยผ่านจุดที่น่าเกลียดในวัยรุ่นมาแล้วแต่
ครับผม
ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องกลับไปสู่จุดนั้นอีกทีหนึ่ง
และมันยิ่งกว่าสมัยก่อนอีกนะครับคุณเต๋อครับ
โอ้โหมันครับมันหนักเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าจะหนักขนาดไหนนะครับผมซึ่งนอกจากเรื่องของความโรแมนติกของคู่พระนางในเรื่องนี้แล้วสถานที่ถ่ายทำเนี่ยเขาบอกว่าสวยมากสวย
ครับ
ใช่
ถูกใจพี่โต้งไหมครับ
จริงๆคือผมได้ไปฮอกไกโดก่อนแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นฉากฉากฉากหลังที่ดีมากของหนังรักโรแมนติกดีๆสักเรื่องหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เราก็เลยถ่ายหลายที่ในฮอกไกโดมากเลยครับคือมีหลายเมืองมากมีซัปโปโรฮาโกดาเตะโอตารุแล้วก็ถ้าเยอะที่สุดเลยเนี่ยผมว่าจะเป็นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อว่าคิโรโรครับ
ครับ ฮะ ครับผม
ซึ่งสวยมากแล้วแบบฉากเด็ดๆซึ้งๆทั้งหลายก็จะเกิดที่คิโรโรรีสอร์ทหมดเลย
โอ้โห
ครับ
นอกจากเคมีของทั้งคู่แล้วรวมกับบรรยากาศไปด้วยยิ่งโรแมนติกเข้าไปใหญ่
ใช่เลยครับ
นะครับผมเดี๋ยวโรแมนติกขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันในโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นตอนนี้หนังใกล้ฉายแล้ว
ครับ
เราให้ฝากกันเลยดีกว่านะครับขอเริ่มจากเอ่อเป็นน้องมิวก่อนละกันอยากให้ฝากนิดนึงนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้มีอะไรอยากจะฝากกับทุกคนไหม
ค่ะก็ฝากแฟนเดย์ด้วยนะคะเป็นหนังที่ทุกคนแบบว่าตั้งใจทำมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน
ครับ ครับผม
แล้วนอกจากหนังที่ดีแล้วนะคะเรายังมีแอป My Fan Day ค่ะซึ่งเป็น
อืม
เป็นเหมือนเป็นโปรแกรมหนึ่งสามารถเข้าไปได้นะคะใน Facebook ของแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวค่ะ
ครับผม
จะเป็นแอปที่เราเลือกรูปมาได้ แล้วเราก็เลือกวันที่ที่เราเป็นวันสำคัญของเรา แล้วเราก็มาทำเป็นคลิปน่ารักน่ารัก
ครับ น่ารักมากอันนี้ผมแอบเห็นเพื่อนผมทำไปแล้วคุณเผือกพันล้าน
ใช่ ค่ะใช่
ทำส่งให้แฟน
เผือกพันล้านนี่เขาตั้งเองหรือว่าเป็น
อ่าเขาเขาตั้งเองครับ
อ๋อ
ครับผมคุณไม่ค่อยพอใจกับชื่อนี้หรือเปล่าครับ
ทำไมเขาไม่เอาพวกไอ้เรื่องอื่นๆที่เขาแบบเคยเล่น
อ่ามันไม่
พอพอไม่พลาดพิงไม่พลาด
อ๋อครับผม
ครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นดีกว่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าแอปพลิเคชันนี้ลองไปเล่นกันดูได้มันน่ารักนะคุณเต๋อลองไปเล่นดูนะครับ
ครับ
เออแต่ก็ยังไม่รู้จะเล่นกับใครด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเอ่อโทษทีนะครับอ่ะคุณเต๋อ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 
ใจเย็นใจเย็น
มานี่ก่อนดิใส่รูปเพื่อนก็ได้รูปเพื่อนก็ได้ฮะ
เฮ้ย สองปีแล้วนะสองปีแล้วนะ
อ๋อ
ใส่รูปใส่รูปกับแม่ก็ได้
โอเคโอเค โทษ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 
เล่นกับเล่นกับแม่ก็ได้ไง
ได้ใครก็ได้เพราะมันน่ารักนะครับผมเต๋อมีกิจกรรมอะไรอีกไหมนอกจากแอป
สบาย นะครับ ครับ
My Fan Day
มีครับกิจกรรมชื่อ
ครับ
ทีมเด็กรู้จักทีมเด็กไหมครับ
ทีมเด็กคืออะไรอะฮะคุณเต๋อ
ทีมเด็กคือว่าตามโรงหนังนะครับเราจะมีเหมือนแบบคล้ายๆแบบจำลองของระฆังขอพร
ครับ อ๋อเหรอฮะมันทำเป็น standee ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ ใช่เราสามารถไปขอพรสั่นกระดิ่งได้ด้วยสั่นระฆังไม่ใช่กระดิ่ง
โอ้ เจ๋งเลยครับผม
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ละทีมเด็กแต่ละที่นะครับจะมีสแตมป์ด้วยให้เราเป็นสแตมป์เก็บสะสมได้
ครับ อ๋อถ้าเปลี่ยนโรงไปอีกที่หนึ่งก็จะมีสแตมป์ลายอื่นอีก
ใช่แล้วครับ
อ๋อไปสะสมให้เรียบร้อยนะครับผม
ที่นี่มีด้วย
ที่นี่อยู่ตรงนู้นเลย
ที่นี่มีอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยเราต้องห้ามบอกเขาเปล่าว่าอยู่ไหนใช่
อ๋อเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่แต่ว่ามีที่นี่ครับ
ถือว่าแอบบอกไปไม่เป็นไรเผื่อใครมาจะได้ไปสแตมป์กันด้วยนะครับแล้วก็นอกจากที่จะพูดถึงกิจกรรมแล้วผมอยากให้คุณเต๋อฝากแต่จะฝากเหมือนธรรมดาเหมือนน้องมิวเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าคุณเต๋อเนี่ยถ้าได้ตามใน
ครับ
Facebook นะครับสุนทรภู่กับชาติมาเกิดชัดๆนะครับไอ้สักวาหัวฟูดูหยิกหย่อยเนี่ยนะครับนี่คือล่าสุดของคุณเลย
ครับ
ผมอยากให้คุณเต๋อเนี่ยช่วยฝากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแบบสักวาหรือกลอนที่คุณถนัดสักหนึ่งท่อนหนึ่งจบผมไม่รู้เขาต้องเรียกว่าอะไรอะสักหนึ่งหนึ่งท่อนอะ
นี่ตื่นมาแต่งกันตีห้าแล้วนะฮะวันนี้
อย่างนั้นเลยเหรอครับพี่โต้งครับ
ใช่ เครียด
คุณไม่คิด
โอ้
มาก
พี่โต้งกดดันมาด้วย
คุณไม่คิดว่าแต่ละอันผมใช้เวลานานเหรอครับในการแต่ง
ครับผมเอาแบบสั้นๆง่ายๆก็ได้เต๋อเออง่ายๆง่ายๆ
อ๋อครับผม ไปดูหนังวันนี้ให้สนุก มีความสุขทุกท่านนะคุณขา แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวสนุกนะ รีบเข้าโรงไปหาความรักนุ้ยกับเด่นชัยครับผมว่าครับผม
โอ้
ถูกใจตบมือด้วยครับตบมือด้วยครับผม
เก่งจริง
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เนี่ยตอนแอบบอกข้างหลังเนี่ยหน้าตามตกใจจริงๆนะครับว่าจะต้องมาใส่กลอนในเรื่องนี้ด้วยเยี่ยมมากๆมาที่พี่โต้งบ้าง
ครับผม
ครับ
นะครับมีอะไรอยากจะฝากกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกที่นี้บ้างครับ
ครับก็เรื่องนี้ปั้นมาสามปีเลยครับคิดพล็อตอยู่นานมากใช่
ครับผม
ก็เป็นหนังรักอีกเรื่องหนึ่งหลังจากคนเหมือนโฮซึ่งมีรสชาติที่ผมว่าเข้มข้นขึ้นด้วย
ครับผม
อยากให้ทุกคนอินเท่าๆกับผมเพราะผมเนิร์ดมากครับอินมาก
แน่นอนครับต้องทำเองนะฮะ
อยากอยากให้อินเท่ากันครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองแล้วกันนะครับและนี่ก็คือผู้กำกับและนักแสดงเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวครับผม
ขอบคุณคร
ครัั
บ
บ
เอาละครับเดี๋ยวยังอยู่กันบนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณจีน่าโอสถศิลป์ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัดนะครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีขอเรียนเชิญนะครับ พี่จีน่าสวัสดีครับ ตอนที่เต๋ออ่านกรดูพี่จีน่าเขาดูไม่ค่อยพอใจด้วยนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอเรียนเชิญนะครับผู้สนับสนุนที่น่ารักซึ่งมีอยู่หลายท่านมากท่านแรกก่อนเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสรัญยูอัธยานสกุลนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับ ท่านนี้นะครับคือผู้อำนวยการบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนและก็คิโรโรรีสอร์ทสกีรีสอร์ทที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเมื่อกี้พี่โต้งบอกไปแล้วว่าสวยมากนะครับอ่ะก็สามารถติดต่อทาบทามกับท่านได้นะครับผม โอเคนะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวหนังจะเข้าฉายสองทุ่มตรงนะครับใครที่มีบัตรแล้วก็รอจะดูวันนี้ขอให้เข้าโรงพร้อมกันนะครับอย่า late นะครับจะได้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเซตต่อไปนะครับในโอกาสนี้ทางบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนนะครับและคิโรโรรีสอร์ทสกีนะครับมีช่อดอกไม้มามอบให้ด้วยนี่ครับด้านหลังครับผม อ่านะครับผู้แสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับของ จี ดี เอช ห้าห้าเก้า นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณสรัญยูนะครับอัธยามสกุลนะครับอย่าลืมนะครับไปญี่ปุ่นติดต่อได้นะครับผมสถานที่สวยงามเดี๋ยวเราไปดูในหนังก่อนก็ได้ว่าสวยขนาดไหนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณสรัญยูครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวนักแสดงนะครับผู้กำกับแล้วก็พี่จีน่ายังอยู่ก่อนนะครับ โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านต่อไปคุณณัฐการจันไทยผู้จัดการส่วนสื่อสารออนไลน์บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับผู้สนับสนุนภาพยนตร์ไทยของ จี ดี เอช มาโดยตลอดขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเคนะครับไม่ตกไฟนะครับ ภาพยนตร์แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวนะครับเข้าฉายจริงนะครับหนึ่งกันยายนหรือว่าวันพฤหัสนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับไปดูด้วยตัวเองนะครับบอกเพื่อนต่อๆกันไปหรือว่าใครที่ดูวันนี้แล้วอย่าไปแอบ spoil เพื่อนนะครับให้เขาไปดูกันเองหรือถ้าอยาก spoil มากก็ไม่ต้องพูดไปดูพร้อมเพื่อนอีกรอบหนึ่งไปเลยดีกว่านะครับอ่ะในโอกาสนี้นะครับทางบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนก็มีช่อดอกไม้มามอบให้เหมือนกันนะครับ สวยมากๆเลยนะครับอ่ะมอบให้กับนะครับทาง จี ดี เอช นะครับพี่โต้งพี่จีน่าแล้วก็นักแสดงของเรื่องนี้นะครับเต๋อแล้วก็มิวนะครับ ถ่ายให้สวยๆนะครับยังไงก็แล้วแต่พี่จีน่าต้องสวยที่สุดนะครับ ดีมากครับพี่บอลครับ จัดให้เต็มที่นะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะกระจายข่าวกันด้วยนะครับหนึ่งกันยายนนี้นะครับกับแฟนเดย์นะครับ เรียบร้อยนะครับผมน่าจะโอเคแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับคุณณัฐการจันไทยนะครับลำดับต่อไปต่อมาเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณวิชัยกุลธวัชชัยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนครับขอเรียนเชิญครับ เชิญเลยนะครับผม ท่านนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักนะครับอยู่กันมาโดยตลอดนะครับผม ย้ำกันอีกทีสองทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภาพยนตร์พร้อมกันนะฮะเดี๋ยวผมก็ไปดูด้วยนักแสดงเมื่อกี้ถามคุณเต๋อคุณโตคุณเต๋อกับน้องมิวก็ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเหมือนกันนะครับ ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะครับหนังเรื่องแรกของ จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัดนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณวิชัยกุลธวัชชัยนะครับเอาละครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเรียนเชิญผู้บริหารของบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัดนะครับและก็เหล่า partner ด้วยนะครับท่านแรกคุณศิลป์ครับคุณประเสริฐคุณฟินคุณแก้งคุณวันคุณสุยคุณเดียวและก็คุณเอ๋ปริยวันขอเชิญบนเวทีครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ครับผม พี่สิงห์เข้างามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เอานะครับจัดที่จัดทางกันให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าว รู้สึกจะสัมภาษณ์นักแสดงของเราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกระจายข่าวกันด้วยนะกันนะฮะวันนี้ทุกท่านที่มาดูภาพยนตร์ดูหนังกันก็ขอให้ชมกันให้สนุกนะครับวันนี้เดี๋ยวสองทุ่มเราชมพร้อมกันนะครับผิดด้านครับพี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณตั้มหรือว่าพี่ตั้มของเราจากจอกว้างฟิล์มครับขอเรียนเชิญครับ คุณสมศรีพฤทธิพันธ์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี เอ็ม เอ็ม วัน ที วี จำกัดนะครับตัวแทนจากทางช่องวันนะครับขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ดีเจ ดีเจเต็ปกิรติสิริสุทธิพัฒนานะครับพี่เต็ปของเรานะฮะตัวแทนจาก Green Wave ครับผมเชิญเลยนะครับพี่เต็ปครับก็เป็นตัวแทนจากทาง เอ ทามีเดียจำกัดมหาชนด้วยนะครับผม สนใจนะครับฟังเพลงเพราะๆจากพี่เต็ปได้ตีสองถึงตีห้าวันจันทร์ถึงศุกร์หรืออยากเรียนดำน้ำก็เชิญคุยกับพี่เต็ปได้นะครับ ยังไม่จบนะครับขอเรียนเชิญต่อนะครับคุณพลภามาโนชผู้จัดการอาวุโสฝ่ายธุรกิจคอนเทนต์บริษัทไลน์ประเทศไทยนะครับขอเรียนเชิญครับ และแน่นอนนะครับนักร้องเราพิชาติสุชาตินะครับและคุณปริมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณปริมด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณปริมด้วยนะครับ อ่าคุณปริมมาแล้วนะครับ อ่ะพี่ๆสื่อมวลชนครับ อัดภาพกันให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ไปกระจายข่าวกันเลยนะครับ เต็มๆนะครับ อดใจรอกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชมภาพยนตร์นะครับ ในวันนี้อีกแค่ สาม วันครับ วันพฤหัสนี้นะครับ หนึ่ง กันยายนทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนนะครับ